สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตจากสภาผู้แทนราษฎรของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีการผ่านร่างกฎหมายให้ไม่ให้อนุมัติการใช้งบประมาณของประเทศสหรัฐอเมริกา ไปให้ความช่วยเหลือกับที่พักและที่พักพิงที่อยู่อาศัยของผู้ลี้ภัยไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ ข่าวล่าสุดนี้นะคะเป็นอัปเดตจากทางรัฐสภาค่ะ รัฐสภาได้มีการอนุมัติร่างกฎหมายนะคะ ผ่านจากทาง House นะคะ ทางรัฐสภาเองไม่ให้งบประมาณที่เป็นงบประมาณของรัฐบาลกลางนำไปใช้เพื่อเป็นที่พักของผู้ลี้ภัย และตั้งอยู่ในพื้นที่ของรัฐบาลกลางค่ะ ปัญหาผู้อพยพที่เดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่เข้ามาอย่างผู้ถือวีซ่าและเข้ามาในฐานะผู้ลี้ภัยปัญหาเรื่องของผู้ลี้ภัยนั้น เราเสนอมาโดยตลอดเลยนะคะ หลายๆรัฐที่ประสบปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐเท็กซัสนะคะ เมืองนิวยอร์กนะคะ ต่างก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกลางทำอะไรสักอย่างสิ ช่วยเหลือบ้าง นี่มันเรื่อง Immigration นะ นี่มันเรื่องของรัฐบาลกลางนะ ออกมาทำอะไรสักอย่างหน่อย ออกมาจัดการอะไรบ้าง คอนเกรสควรจะออกกฎอะไรมาบ้างสักทีนะคะ วันนี้คำเรียกร้องได้รับการตอบสนองแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ มีการเสนอร่างกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะ ชื่อว่า HR 5283 ร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นเป็นกฎหมายที่ห้ามไม่ให้ใช้เงินของรัฐบาลกลางนำไปจัดให้เป็นที่พักพิงอาศัยแก่ผู้อพยพผู้ลี้ภัยที่จะมาอาศัยในพื้นที่ที่ดินของรัฐบาลกลางค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ รวมถึงการจำกัดที่อยู่อาศัยของผู้อพยพที่ถูกส่งตัวมาจากชายแดนสหรัฐเม็กซิโกด้วย เราจะเห็นนะคะว่ามีการส่งตัวผู้อพยพมาผ่านทางรถบัสนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดให้สถานที่และที่พักของผู้ที่จะเข้าพักนั้นเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ วิธีการเข้าพักจะต้องทำอย่างไร สถานที่ที่เข้าพักจะมีที่ใดได้บ้าง และในระหว่างที่รอคำตัดสินผู้พิพากษาศาล Immigration นั้นจะพักอยู่ได้อย่างไร พักอยู่ได้นานแค่ไหน ร่างกฎหมายฉบับนี้กำหนดเอาไว้หมดเลยค่ะ และร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ยังเสนออีกด้วยนะคะ ให้ยกเลิกเพิกถอนสัญญาเช่าศูนย์พักพิง ผู้อพยพ Floyd Bennett Field ที่ตั้งอยู่ในบรุกลินในนครนิวยอร์กนะคะ ซึ่งขณะนี้มีผู้อพยพอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงนี้จำนวน 500 คน แต่ศูนย์นี้มีความสามารถในการรองรับผู้อพยพได้มากถึง 2,000 คนค่ะ และผู้อพยพสามารถที่จะอยู่อาศัยที่ศูนย์นี้ได้นานถึง 60 วัน ผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ ร่างกฎหมายที่เสนอขึ้นนี้นะคะ รัฐสภาได้มีการอภิปรายแล้วก็ตกลงแล้วค่ะ ในวันที่ 30 พฤศจิกายน สภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติร่างกฎหมายนี้ให้ไปต่อได้ค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือจะให้ไปต่อไปอภิปรายต่อในขั้นตอนของวุฒิสภานะคะ เพื่อที่จะพิจารณาว่าควรจะออกบังคับใช้เป็นกฎหมายหรือไม่ ร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะกำหนดไม่ให้นำงบประมาณของรัฐบาลกลางนำไปใช้ในการให้สวัสดิการที่พักอาศัยแก่ผู้ขอลี้ภัย แก่ผู้ขออพยพอื่นๆ ไม่ให้ผู้อพยพไปอาศัยอยู่ในสวนสาธารณะแห่งชาติ หรือที่เรียกว่า National Park และสถานที่อื่นๆ ซึ่งเป็นสถานที่ของรัฐบาลกลางค่ะ ทำไมถึงมีการร่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาคะ สถานการณ์ผู้อพยพตอนนี้เป็นยังไง โอ้คงไม่ต้องบอกมั้งคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าทุกๆเดือนดิฉันเสนอข่าวมานี่แบบว่า ข่าวของสถานการณ์ผู้อพยพล้นเมืองนั้นมีเยอะมาก มีมาโดยตลอดตั้งแต่ April นะคะ เดือนเมษายนของปี 2022 นั้นน่ะ ข่าวเรื่องผู้อพยพล้นเมือง ข่าวเรื่องผู้อพยพถูกส่งขึ้นรถบัส ไปตามเมืองต่างๆ นั้นมีมาโดยตลอดนะคะสำหรับนครนิวยอร์กแน่นอนนี่คือนครที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด สถานที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เราเห็นรูปภาพแต่ละครั้งเรามีความเห็นใจ คนที่อยู่ตรงนั้นมากเลยนะคะสำหรับนครนิวยอร์กนั้นเจอปัญหาเรื่องผู้อพยพหนักมาก มากถึง 150,000 คนค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ผู้อพยพ 150,000 คนถูกส่งไปที่นครนิวยอร์กแล้วนะคะ ดูจากภาพนี้เราจะเห็นได้นะคะว่ามีความน่าตกใจมากขนาดไหนนะคะ ส่งมาจากรถบัสนะคะ และรถบัสก็มาเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดเลยนะคะ เดี๋ยวก็มา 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 มาทุกเดือน มาทุกเดือนนะคะ นายกเทศมนตรีนิวยอร์ก เอริก อาดัมส์นะคะ คาดว่าปัญหาผู้อพยพในนครนิวยอร์กนี้ จะทำให้นครนิวยอร์กต้องใช้งบประมาณประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นเงินจำนวนมากทีเดียว แล้วเขาจะเอาเงินมาจากไหน นี่คือเงินของนครนิวยอร์กนะคะ ไม่ใช่เงินของรัฐบาลกลางค่ะ ส่วนชิคาโกก็เริ่มมีปัญหาเช่นกันนะคะ มีผู้อพยพมากถึง 25,000 คนในเมืองชิคาโกค่ะ ชิคาโกนั้นเจอปัญหาผู้อพยพตั้งแคมป์กันนอนบนฟุตบาทเลยนะคะ แล้วก็มีการไปนอนที่สนามบินนานาชาติโอแฮร์ด้วยนะคะ ซึ่งสนามบินนานาชาติโอแฮร์นั้นเนี่ยเป็นสนามบินนานาชาติที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตานะคะ แล้วก็เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในรัฐชิคาโก นายกเทศมนตรีแบรนดอนจอห์นสันจึงได้ออกมาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน โดยการสร้างศูนย์พักพิงสำหรับผู้อพยพให้อยู่ในช่วงหน้าหนาวไปก่อน เอามาอยู่ข้างในก่อนละกัน เพราะว่าชิคาโกช่วงฤดูหนาวนี่ก็หนาวมากๆนะคะ มีทั้งหิมะตกรุนแรงมากเวลาที่มีพายุหิมะ ก็สร้างศูนย์พักพิงให้เข้าไปอยู่กันเป็นช่วงชั่วคราวไปก่อนละกันนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองชิคาโกนั้นเนี่ยนะคะ เป็นปัญหาที่เริ่มที่จะดูแล้วมีปัญหาเยอะมากขึ้น ไม่แตกต่างจากที่นครนิวยอร์กเลยนะคะ ส่วน ขั้นตอนของกฎหมายฉบับนี้ คาดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาได้ไหมนะคะ คงต้องไปดูว่าการแก้ไขปัญหานั้นเขาจะจำกัดว่าไม่ให้ใช้เงินของรัฐบาลกลาง ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวในที่ดินของรัฐบาลกลาง รัฐบาลกลางออกจุดยืนมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับปัญหาของผู้อพยพ และจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆกับปัญหาของผู้อพยพ อย่าเข้ามาอยู่ในที่ดินของรัฐบาลกลาง อย่าเข้ามาอยู่ใน National Park อย่าใช้เงินของรัฐบาลกลาง ตรงนี้ก็คงต้องดูต่อไปนะคะว่าเมื่อไม่ให้แตะและเมื่อไม่เข้ามายุ่ง แล้วคุณจะช่วยแก้ไขให้กับปัญหาที่นครนิวยอร์กเจอ หรือว่าที่เมืองชิคาโกเจอนั้นจะช่วยแก้ไขอย่างไรได้บ้างขั้นตอนต่อไปของร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็คือเข้าสู่ของการอภิปรายประเด็นต่างๆนะคะ ที่จะต้องอภิปรายกับทางวุฒิสภา และก็จะส่งขึ้นไปสู่ประธานาธิบดี หลังจากผ่านการอภิปรายของวุฒิสภาและวุฒิสภาอนุมัติแล้ว ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นที่ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน และค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนี้นะคะ จะผ่านไปสู่โต๊ะของประธานาธิบดีได้หรือไม่แล้วจะผ่านไปในยุคนี้หรือยุคหน้านะคะ เพราะว่ายุคของประธานาธิบดีไบเดนนั้นก็กำลังจะหมดยุคลงในปี 2024 จะเป็นยุคใหม่แล้วนะคะ ก็คงต้องรอดูนะคะว่าจะได้ขึ้นไปสู่โต๊ะของประธานาธิบดียุคนี้หรือยุคหน้าคนนี้หรือคนใหม่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe กับกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ติดตามโซเชียลของเรานั้น อย่าลืมติดตามช่องทางทาง Facebook IG และ X ด้วยนะคะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ สวัสดีค่ะ